เอาละครับทุกคนครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับผมก็คือเราอยู่ในฟาร์ม 22 นะครับทุกคนแน่ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นี่อีกแล้วเหรอคำนี้กูอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเควันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปย้ายรถกลับนะทุกคนนะเนื่องจากว่า เราเสร็จภารกิจไปอีกหนึ่งภารกิจแล้วครับทุกคนครับโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อนะครับผมจะ นึกว่าลอยอะไร ก็ตอนนี้โปรเจกต์โคกหนองนาบ่อบึงโคกหนองนานะครับเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะโอ้โห ตบมือดิตบมือรออะไรโปรเจกต์ทั้งหมดนี้ประมาณ200,000 ล้านนะทุกคนนะก็เดี๋ยวไปเก็บเงินกับลุงนะถ้าลุงไม่จ่ายก็คือปืนยิงนะครับผมนะแค่นั้นเอง มีทั้งหมดอยู่6บ่อนะคนมีทั้งหมด6บ่อนะเดี๋ยวพาบินดูดิ มีทั้งหมด6บ่อนะบ่อความลึกประมาณ6 เมตรนะครับนะนี่เลย ก็ ลึก6บ่อนะครับบ่อนี้เราก็ขุดลอกเป็นที่เรียบร้อยนะหลังจากที่มันไม่ผ่านนะครับก็ปั้นคันทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะประมาณ1 เดือนนะครับใช้เวลาประมาณ1 เดือนนะทำใน stream ทั้งคลิปนะครับผม นี่ก็ปั้นฝั่งนี้ก็ปั้นคันขึ้นมานะครับก็ มันสวยได้แค่นี้แหละ นะครับผมมันอยู่ในเกมนะถ้าของจริงผมก็จะอาจจะทำสวยกว่านี้อยู่อาจจะพลิกพนอมกว่านี้อยู่นะครับผม ยิ่งทำสวยยิ่งเจ้าของที่ก็ยิ่งชอบคราวหน้าเขาก็จะจ้างเราอีกนะผมไม่ใช่ว่าทำให้มันแล้วๆไปไม่ใช่นะครับนะจิตใจผมไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็จิตใจผมนี่คือทำให้มันเสร็จให้มันสวยทีเดียวจบ นะครับผมแต่ฝั่งนู้นก็ลูกค้าเปลี่ยนใจนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะทำการย้ายรถ บูมยาวกลับบ้านนะครับ ส่วนโปรเจกต์ต่อไปจะเป็นโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ ขุด บ่อนะครับ ขุดบ่อใหญ่ แล้วก็ทำถนนเส้นนี้ต่อมานะครับปื๊ดยาวไปนู่นเลยครับนะ ขุดบ่อตรงบริเวณนี้ครับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยครับทุกคนครับ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยครับนะ เป็นอ่างเก็บน้ำเลยนะครับผมจะขุดบ่อตรงนี้อ่างเก็บน้ำลึกมากๆเลยแหละนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับเดี๋ยว บูมยาวไม่ได้ใช้งานแล้วเราจะย้ายบูมยาวกลับนะครับผม ไปกันเลย Let's go เอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนหัวเป็นหัวนั้นดีกว่าวะ เดี๋ยวเราจะย้ายบูมยาวกลับนะทุกคนนะโอเค วันนี้คลิปนี้ภารกิจเสร็จที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ย้ายบูมยาวกลับบ้านกันเลยว้าว เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพา เปิดบ่อนะ เดี๋ยวผมจะพาเปิดบ่อเลยนะครับคลิปหน้าเปิดบ่อแล้วก็ ขุดอ่างเก็บน้ำนะครับปั้นคันก่อนเลย ทำอ่างเก็บน้ำสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่างเก็บน้ำแบบ slope แบบปื๊ดลงเลยอ่ะอย่างนั้นเลย อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยครับอยู่ตรงบริเวณตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเส้นถนนตรงยาวไปนู่น นะครับผม โอเคคลิปนี้ก็จะมาย้ายบูมยาวกลับบ้านนะไปล้างอะไรให้เรียบร้อย ก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าให้ล้างแมคโครหน่อยก็ดี คือเอาตัวผม คือผมไม่ค่อย คือผมไม่อยากล้างคือแบบล้างไปแล้วมาทำงานมันก็เปื้อนอยู่ดีอ่ะก็ไม่รู้จะล้างทำไมเพราะว่ามันก็จะเปื้อนอยู่ดีเพราะว่าเราไม่ได้หยุดงานไงทุกคนนะเข้าใจปะเราไม่ได้หยุดงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไปเดินตรงไปทางนี้ได้ปะน่าจะได้อยู่มั้งไอ้เป็นเคสนะเดี๋ยวเราจะย้ายรุ่นเคส กันก่อนนะเดี๋ยวถ้าเวลาเหลือก็เดี๋ยวจะย้าย โกเบไปด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ย้ายบูมยาวไปเฉยๆนะ ย้ายบูมยาวเฉยๆไม่ได้ย้ายบูมสั้นนะบูมสั้นเดี๋ยวทำงานต่อเลย ก็เป็นโปรเจกต์ที่ โปรเจกต์ต่อนะคนนะเป็นงานต่อนะครับ บูมยาวไม่น่าจะได้ทำหรอกเพราะว่าไม่มีงานลอกแล้วนะครับ เนี่ยผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคนนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห นี่สวยป้าสวยป้าก็ดู มันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
เสร็จบ่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ย้ายรถกลับนะครับผมอันนี้ย้ายไปที่บริษัทนะทุกคน หลังจากที่แบบย้ายรถมาเยอะ เป็นตลาดนัดเลยนะผมนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดบ่อใหม่เป็นบ่อ อ่างเก็บน้ำนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำ เดี๋ยว ไอ้นี่มันขวางทางว่ะ หลบหน่อยพี่หลบหน่อยขวางทางยิ่งไปเลยเด้ นะผมก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยนะคนนะเต็มพื้นที่นี้แหละเนี่ยพื้นที่เขียวๆเนี่ยจะเป็นอ่างเก็บน้ำเลย นะ ซึ่งผมขุดไปลึกๆไม่รู้ว่าจะเจอน้ำหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามันรอดูกันนะครับ ปั๊บขึ้นไปขึ้นไป มึงอย่าตกสระนะเว้ย เดี๋ยวนะอะไรเนี่ยมันเด้งอะไรเนี่ย โคตรไม่ชอบเลยรถเด้งๆเนี่ย มึงเด้งอะไรมันเด้งอะไรนักหนาเนี่ย เอ้ยเด้งอะไรนักหนา แม่โอเคเราต้องก็ค่อยๆขึ้นรถเฮ้ยทำไมความเร็วมันเยอะจังวะเราจะค่อยๆขึ้นรถนะทุกคนนะ อ๋อผมขออนุญาตปรับความเร็วโอ้โห บูมยาวต้องใช้100นะ 100% บูมสั้นก็ใช้ประมาณ200มาเดี๋ยวเราเดินขึ้นนะครับเอาโรเบิร์ตมารับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เอาไปลงที่บริษัทนะครับผม ขึ้นได้ปะเนี่ย งานก็จบที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณ1 เดือนครับก็ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าอ่างเก็บน้ำนี่จะใช้เวลากี่เดือนกี่วันนะครับทุกคนน่าจะเป็นเดือนเหมือนกันแหละดูทรงแล้ว น่าจะใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะครับ ลูกพี่ลูกพี่ เอาหางขึ้นก่อนลูกพี่ หางขึ้นให้หน่อย โอเคหางขึ้นนะครับตึงตึง เย็ดนี่ต้องงี้เลย โอเค โอเค แล้วก็บูมลงนะทุกคนนะ อุ้ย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  อันนี้บุกกี้หักได้สุดแล้วนะ หักได้สุดแล้วผมหักได้สุดแล้ว ดึงอาร์มเข้าอีกได้ปะ อุ้ย ต้องใช้แรงครับไฮดรอลิกมหาศาลอ่ะ โอเควันนี้แหละ ดับไฟแล้วถ้าคุณพร้อมแล้วให้ดับไฟ นี่ ย้ายรถกลับครับย้ายรถกลับครับ งานภารกิจเสร็จสิ้นครับผมเราก็ย้ายรถกลับนะครับนี่ ย้าย กลับบ้านกลับบริษัทนะไปล้างนะให้เรียบร้อยนะครับผม รถเคลสนะครับผมเคลสนะครับยี่ห้อเคลสนะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะน่าจะถูกมั้งไม่รู้เหมือนกันว่ะ ไม่ค่อยเก่งภาษาปากีสอะโทษทีละกันนะ ไม่ค่อยเก่งภาษาปากีสเท่าไหร่อะโทษทีละกันลบหน่อยลูกพี่ลบหน่อย เย็ดกับบริษัทในรอบเดือนว่ะคุณดู กับบริษัทในรอบเดือนครับ กับบริษัทในรอบเดือนครับ ยีดกับบริษัทแล้วครับ สวัสดีนับนะ คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่างานลอกอ่างเนี่ย งานลอกอ่างจะได้เอารถมาหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ ไม่น่าจะได้เอามาหรอกบูมยาวเพราะว่าบูมยาวไม่น่าจะได้ ขุดอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความวุ่นวายจะเป็นยังไงนะทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ก่อนอื่นก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องเปิดหน้าดินออกไปก่อนนะทุกคนก่อนอื่นเลยอ่ะคือแบบเปิดบ่อเลยอ่ะเป็นงานเปิดบ่อนี่มันงานใหญ่นะทุกคน เป็นงานขุดอ่างเก็บน้ำนะไม่ใช่ลอกนะทุกคนฟังไม่ผิดนะแต่ว่าเป็นคลิปหน้าเอาคลิปนี้ก่อนโปรเจกต์หน้านะโปรเจกต์หน้าอันนี้โปรเจกต์นี้ครับย้ายรถกลับมาก่อนเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปพูดถึงเลย เรื่องของอนาคตเราอย่าไปพูดเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปพูดถึง พูดละติดถึงขัดครับเนี่ย อะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับไม่ได้เข้าบ้านมา8 เดือนครับไม่ได้เข้าบ้านมา8 เดือนครับ ฮ่าฮ่า นี่เลยเอามาล้างเลยก็ดู นี่เลยนี่เลยเอามาล้างเลยครับมาล้างเลยครับ เสียงท่อพี่แกก็ลั่นเกิน โอ้ยอุ้ยอุ้ย บริษัทเรานี่มันก็แบบ อันนี้เหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันนะเนี่ยบริษัทเราเนี่ย เรียบร้อยครับผมไปครับ นะย้ายกลับบ้านมาแล้วย้ายกลับบ้านมาแล้ว แล้วก็ถ้าไอต้องขออภัยนะทุกคนขออภัยอย่างยิ่งนะครับ ลายย้ายกลับบ้านมาแล้วลงรถกันเลย คือค่อยๆนะผมค่อยๆนะบูมยาวมันทำเร็วไม่ได้นะครับ เอ้ยเราลืมบุกี้อันนั้นไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันสายดอกแดกดอกแดกอย่างงี้วะเนี่ย เราลืมบุกี้ไอ้นั่นว่ะบุกี้ที่เป็นบุกี้ลอกอ่ะ ถามว่าบูมยาวขึ้นเทรลเลอร์10 ล้อได้ไหม ขึ้นได้ครับคำตอบคือขึ้นได้ครับทุกคนครับ ขึ้นได้นะ เอ้ยผมเคยถ่ายไว้อยู่หรือเปล่าวะไอ้ที่บูมยาวขึ้นไอ้เนี่ย เคยถ่ายหรือเปล่าวะ บูมยาวขึ้น10 ล้อ ผมเคยถ่ายปะดูผมเคยถ่ายปะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเราจอดล้างเลยแล้วกันนะผม นี่เลยขึ้นแท่นล้างเลยล้างข้างใต้ด้วยล้างอันนี้ด้วย โอ้ยาวจัดเลยว่ะ เฮ้ยใจเย็น คือผมใช้การเลี้ยวใช้เป็นการกดนะทุกคนมันก็เลยแบบ ดูแปลกๆนิดนึงเนาะ โอเคโอเค อย่าหักก็พอเด้อพี่เด้อ อย่าหักก็พอเด้อ โอเคครับผมแล้วก็ล้างอะไรครับ ล้างมุกกี้ด้วยลูกพี่ล้างมุกกี้ด้วย เชี่ย เรียบร้อยครับผมก็ ย้ายมาที่บริษัทเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันแรกนะครับผมก็ เอาคันที่2ด้วยเหรอ ใช่เหรอคันที่2ด้วยเหรอ เอาคันเดียวก็พอนะเอาคันเดียวก็พอนะครับเดี๋ยวคันที่2มันจะยาวเกินไปนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวล้างฉีดบุงกี่ล้างจืดจืดจืดฉีดใต้ข้างล่างด้วย ล้างออกให้หมดเลยแหละ นะครับผมล้างออกให้หมด ล้างออกให้บัดอย่าให้เหลือเป็นแต่ซากล้างออกให้บัดเลยนะครับผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ อันนี้เป็นโรงจอดรถนะครับผม โรงจอดรถทั้งหมดเลยเนี่ยเข้าออกเข้าออกได้สะดวกเลยเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากเลยมีประตูปิดมีอะไรกั้นโอ้โหอย่างดีเลย ดีจัดเลยเนาะ ดีมากเลยอะคนดู โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ